สวัสดีครับวันนี้ซิโก้อยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะฮะวันนี้เรามาทำอะไรกันนะฮะเดี๋ยวไปดูเลยนะฮะว่าวันนี้เรามาเยี่ยมใครผู้บริหารระดับสูงสุดของเราวันนี้นะฮะเฮียฟุกของเราเดี๋ยวไปเจอกันครับ ฉะนั้น ถ้าเราอยากเก่งต้องตั้งใจฝึกซ้อมสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องมีวินัย วันนี้มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย บอลหญิงก็ไประดับโลก ไม่แน่พวกเราที่นั่งอยู่นี้อาจจะได้เป็นนักฟุตบอลหญิงไปชิงแชมป์โลกเพราะอะไรเพราะมีโอกาสมากกว่าผู้ชาย ฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ย มันไม่ได้มาด้วยความฟุกแต่มันมาด้วยความตั้งใจ ฉะนั้นคนไหนที่จะมาเล่นฟุตบอลต้องตั้งใจ10 ปีนี้ นะอาชีพฟุตบอลมันไม่นาน ถ้าคุณเล่นฟุตบอลคุณเต็มที่กับ10 ปีแต่คุณจะมีวินัยติดตัวต่อไปก็จะมาเป็นโค้ชที่ดี เป็นนักเตะที่ดีแล้วก็จะมาเป็นโค้ชที่ดีมาเป็นผู้บริหารที่ดีต่อไปนะครับจริงๆก็ต้องขอบคุณนะที่เฮียฟุกนะครับคุณมีนนะครับของ Lucky Star ที่ได้มาเจอกับพวกเราจริงๆอยากมาเจอแล้วได้ถ่ายรูปแจกลายเซ็นเอาไปอวดเพื่อนๆ ดีไหม ครับวันนี้ซิโก้มาที่ชัยนาทนะครับมาทำกิจกรรมหลากหลายนะต้องขอบคุณทาง Lucky Star ด้วยนะที่ให้โอกาสบูริซิโก้นะได้มาแจกลูกบอลด้วยแต่วันนี้ที่สำคัญที่สุดนะฮะเรามาที่เส่งฮวดคลังไฟฟ้านะครับนะฮะโอ้นี่นะไหนผู้บริหารเราอยู่ไหนนะฮะตอนนี้นะผู้บริหารเราอยู่ไหนเอ่ย นี่นะฮะโอ้โหนี่นะครับนี่พี่ฟุกนะครับสวัสดีครับพี่ฟุกครับ
สวัสดีครับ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 
โอ้นี่นะฮะนี่ชัยนาทก็คือเจ้าใหญ่ที่สุดนะครับ
<laughs> ยินดี
นะ
ยินดีต้อนรับพี่โก้
ขออนุญาตเข้าไปเยี่ยมชมหน่อยนะวันนี้นะ
โอ้ยินดีครับยินดีชัยนาทเป็นเกียรติ
แล้วก็ มาแจกลูกบอลด้วยมาสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กด้วยนะครับ
อ๋อ พี่โก้มานี่ เด็กๆชัยนาทกรี๊ดสาวๆร้านผมก็กรี๊ด
ต้องขอบคุณคนนี้แหละนะโอเคเดี๋ยวจัดไปให้ชมไปนะ
<laughs> ป่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ครับผม
สวัสดีครับ เฮียฟลุกนะครับร้านเส่งฮวดคลังไฟฟ้าครับผมก็วันนี้ตื่นเต้นตั้งแต่เช้าเลยครับวันนี้ พวกเราชาวชัยนาทนะครับ รอต้อนรับพี่โก้นะครับก็ ทุกคนดีใจที่จะได้เจอพี่โก้แล้วก็พี่โก้มาที่ร้านมาเจอเด็กๆนะครับมาทำกิจกรรมพี่โก้น่ารักมากแล้วก็เด็กๆทุกคนมีแต่รอยยิ้มนะครับเอาลูกฟุตบอลมาแจกนะครับก็ จริงๆแล้วต้องสำหรับพี่โก้เนี่ยก็บอกว่ายินดีต้อนรับพี่โก้แล้วก็อยากให้พี่โก้มาบ่อยๆนะครับแล้วก็ที่ร้านเนี่ย เป็นตัวแทนจำหน่ายตู้แช่ Lucky Star นะครับเรามีหน้าร้านอยู่ที่จำหน่ายตู้แช่อยู่4หน้าร้านนะครับมีเส่งฮวดคลังไฟฟ้า2สาขาที่อำเภอเมืองก็คือสาขานี้นะครับที่อำเภอหันคานะครับแล้วก็เรามีอีกร้านหนึ่งชื่อร้านตู้แช่ชัยนาทอยู่อีกสาขาหนึ่งอยู่ในเมืองชัยนาทนะครับแล้วก็ร้านสุดท้ายก็คือนครสวรรค์เครื่องเย็นอยู่ที่เยื้องๆแมคโครนครสวรรค์นะครับก็ ตู้แช่ทุกครบวงจรครบทุกชนิดนะครับเรามีทุกสิ่งอย่างเลยนึกถึงตู้แช่นึกถึงเราครับเส่งฮวดคลังไฟฟ้าตู้แช่ชัยนาทนครสวรรค์เครื่องเย็นครับขอบคุณครับ